สวัสดีครับ ก็วันนี้นึกอยากทำคลิปนะครับ พอดีมีเทคนิคใหม่ๆมาฝากพี่ๆน้องๆในวงการปลากัดนะครับ วิธีการทำน้ำเขียวไว้เป็นอาหารของไรแดงนะครับ ซึ่งผมก็ทดลองมานานแล้วแหละ แล้วมันก็เสถียรแล้วนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมถึงไม่ได้ทำคลิปเลยก็มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนะครับสำหรับน้ำเขียวที่ฟาร์มผมนะ เพราะว่ามันมันเสถียรแล้วนะครับ ก็ห่างหายไปนานเหมือนกัน <laughs> นานมากเลยแหละทำคลิปกับเกี่ยวกับไรแดงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวจะมีเทคนิคดีๆมามาฝากนะ เผื่อพี่ๆน้องๆจะได้ไปปรับใช้ในในฟาร์มของของตัวเองนะครับส่วนตัวแล้วผมว่ามันมีประโยชน์มากนะครับ และผมว่าก็น่าจะฉีกทุกกฎเลยเหมือนกัน <laughs> ของการทำน้ำเขียวให้ไรแดงนะ ผมว่าก็ยังไม่เคยมีใครทำนะครับ ได้แบบนี้นะ แต่ก็ไม่รู้นะนี่ผมก็ไม่ได้เข้าไปติดตามช่องอื่นเหมือนกันนะ แต่ว่าส่วนตัวผมนะ ความคิดผมนะ แล้วก็ที่ผมทดลองทำเนี่ยมันได้ผลด้วยครับ ได้ผลแล้วก็คือมันเสถียรแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคนะครับว่าทำยังไง ซึ่งไอ้เทคนิคนี้ก็คือมันย่นระยะเวลาในการอุ๊ยการไอ้ทำทำน้ำเขียวครับทำน้ำเขียวมาเลี้ยงไรแดงนะ ปกติเนี่ย การทำน้ำเขียวเลี้ยงไรแดงเนี่ย มันต้องใช้ระยะเวลาประมาณสัก หกเจ็ด วันนะครับ ที่จะอืมที่จะนำน้ำเขียวเนี่ยไปเลี้ยงไรแดงได้นะครับ เพราะว่าอืมมันมันต้องรอให้มันเขียวก่อน แล้วก็หนึ่งคือเขียวสองก็คืออ่าให้มันกลิ่นแอมโมเนียมันหมดก่อนนะครับ ถึงจะนำไปใช้เลี้ยงไรแดงได้เนาะแต่ของผมนี่ก็คือจากการทดลองมาก็ก็เป็นปีแล้วแหละ ไม่ใช่ทดลองหรอกใช้เลยแหละทำเลยแหละ แล้วก็ได้ผลด้วยครับ ก็คือผมกล้าพูดได้เลยว่าผมผมทำน้ำเขียวประมาณสองวันก็สามารถนำไปเลี้ยงไรแดงได้เลย แล้วก็ไม่เป็นไรด้วยครับ ก็คือบูมธรรมดาปกตินั่นแหละ ซึ่งถามว่าทำไมมันมันถึงเป็นแบบนั้นได้นะ เพราะว่าผมก็ ก็มันเป็นผลมาจากเทคนิคการ หมักส่วนผสม ไว้ ในอ่างนะครับ คือหมักทีเดียวเลย หมักทีเดียวเลย แล้วทีนี้มันก็ไปทำปฏิกิริยาของมันนะครับ ในอ่างให้เราแล้วนะครับ เราไม่ต้องเอามา ผสมใหม่ทีละกะละมังกะละมังอย่างนี้เนาะ ถ้าผสมใหม่ๆก็คือกว่ามันจะมาทำปฏิกิริยาอะไรเงี้ยของมันอ่ะ กว่ามันจะเขียวกว่ามันจะ มาเป็น อ่า อาหารให้ไรแดงได้เนี่ย มันใช้เวลาตั้ง หกเจ็ด วันเนี่ย แล้วก็นานนะครับ แล้วก็ ทำให้เราเนี่ย สามารถย่นเวลาแล้วก็นำน้ำเขียวไปใช้ได้ เพียงในเวลาไม่กี่วันนะครับ คือสองวัน เอาจริงๆหนึ่งวันก็ได้นะ <laughs> มัน มันใช้ได้เลยครับ หนึ่งวันสมมุติว่าปล่อยเย็นนี้นะ พรุ่งนี้มาก็ ไม่ใช่ปล่อยสิ เราทำน้ำเขียวเนี่ย ตักส่วนผสม ที่เราหมักไว้เนี่ย มาเทลงในกะละมังเนี่ย เทลงวัน วันนี้ แล้วพรุ่งนี้ก็สามารถนำไปเลี้ยงได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ทดลองทำมาแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็ยังได้ปกติครับ แต่ว่า อาจจะไม่เขียวมากอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าทำให้มันเขียวมากๆก็คือสอง สองวันก็เขียวเนี่ย นี่ก็คือ สองวัน สามวัน นะอันนั้นก็คือสองวัน ท้ายๆสุดก็ยังเขียวเหมือนเดิมนะ <laughs> สองวันก็เขียวแล้ว ถ้าที่ที่ผมทำนะครับ ซึ่งแล้วมันก็ย่นเวลาให้เราไป ทำอย่างอื่นได้ ได้ดีด้วย ทำมีเวลาไปทำอย่างอื่น ทำล้างกระบอกปลา เอ้ย ล้างกระบอกฟอร์มปลานู่นนี่นั่นได้เยอะแยะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ บอกอีกทีเนาะว่าทำยังไง ไปไปดูกันครับ เดี๋ยวไปดูน้ำเขียวก่อนนะว่ามันเขียวยังไงมั้ง นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น น้ำเขียวที่ผมทำไว้เอง ใช้เองแล้วก็ทดลองทำนะครับว่า ทำยังไงให้มัน ย่นระยะเวลา ในการทำให้มันเขียวแล้วก็ เวลาเรานำมาให้ไรแดงกินนะ จะ ใช้เวลากี่วันนะครับ ปกติเนี่ย ปกติ ที่เราใช้กันอยู่นะครับ ก็จะ กว่ามันจะเขียวมันจะ สามารถนำมาให้ไรแดงกินได้เนี่ย ก็จะประมาณสัก ห้าหกเจ็ดวันนะ กว่าจะเขียวกว่าจะ อ่ากินแอมโมเนียหมดเนาะ กว่า จะสามารถที่จะนำมาให้ ไรแดงกินได้นะ ก็ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะ แต่อันนี้ผมก็คือทดลองมา ก็ หลายเดือนแล้วจะเป็นปีแล้วแหละครับที่ผมทดลองใช้ทดลองทำมานะครับก็มันก็เสถียรดีนะ ก็ใช้ระยะเวลา อ่า หนึ่งวันก็ได้นะหนึ่งคืนหนึ่งวัน นะถ้าผม ไม่มีอะไรผิดพลาดนะผมที่ผมทดลองนะก็คือใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมา อ่าบอกวิธีทำเนาะว่าผมทำยังไงบ้างเนาะ นี่นะครับอันนี้ก็แค่ หนึ่งคืนเองนะ นี่เขียวละ นี่ก็คือไม่ไม่ใช่ว่าอันนี้นะก็คือสามารถที่จะ นำไปเลี้ยงไรแดงได้แล้วนะครับเนี่ย คือหนึ่งคืนเองนะเนี่ยหนึ่งคืนนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะ พา ทำให้ดูเนาะบอกเทคนิคนะครับว่าทำยังไงเนาะช่วยประหยัดเวลาในการ ทำให้มันเขียวนะครับ โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็นถังที่ผมใช้หมัก ส่วนผสมทุกอย่างลงในนี่นะครับ ก็เป็นถังถังสองร้อยลิตรเนาะ นี่ผมก็จะหมักใส่อย่างนี้เลย นี่นะครับ เต็มถังไปเลย ถังสองร้อยลิตรเนี่ยผมใช้ ทุกอย่างอย่างละสามโลเอ้ยเออแล้วก็มีอามิ อามิจะเป็นห้าโลนะอามิจะสำคัญกว่าเพื่อนนิดนึง นี่ก็ใส่ สองร้อยลิตรนะ สองร้อยลิตรนี่คือทุกอย่าง อย่างละสามโลนะครับมี อาหารไก่ อาหารปลาดุก ปุ๋ยยูเรียปุ๋ยสูตรเสมอ แล้วก็ลำ แล้วก็อามินะครับ หกอย่างนะที่ผมใช้อยู่นะครับก็คือเซตนี้ก็คือ เซตนี้จะเป็น มาตรฐานเลยครับคือ ชัวร์มากเซตเซตนี้นะครับก็คือแบบ โอเคมาก ไรสมบูรณ์ดีครับตัวโตแล้วก็ไม่ drop น้ำก็ไม่เน่าเสียเร็วนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะแล้วก็ค่อยลองไปปรับเอาเองนะว่าของแต่ละคน มันใช้ ถังกี่ลิตรเนาะก็ค่อยไปปรับใช้เอาเองนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งร้อยลิตรก็อาจจะเป็นโลโลครึ่งนะอย่างละโลครึ่ง นี้เนาะ ลองไปปรับดูนะครับ ส่วน ส่วนถ้าเราผสมแล้วเนี่ยมัน สามารถ อยู่ได้นานยิ่งนานยิ่งดีครับยิ่งนานยิ่งทำให้เขียวเร็วเพราะมันจะทำปฏิกิริยาให้เราเลยในนี้นะครับเราไม่ต้องไปรอให้มัน ทำในกะละมังนะครับ แบบนี้ก็คือเราเราแค่มีหน้าที่นำตรงนี้ไป เจือจางใส่น้ำเปล่าให้มันกินแอมโมเนียมันหมดนะครับแล้วมันก็ ใช้ได้เลยเนาะนี่แหละเทคนิคที่ทำให้ ทำให้ย่นเวลาในการทำน้ำเขียวได้ดีมากเลยครับ แล้วก็ดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถที่จะ อยู่ได้นานใช้ไม่หมดก็คือใช้ได้ตลอดยิ่งนานยิ่งดีนะครับ แต่ก็จะมีกลิ่นเหม็นหน่อยเวลาเราจะจะมาตักนะเพราะว่ามันเป็นถังหมักเนาะก็มันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ดีนะครับเหม็นเฉพาะตอนเนี้ย ไม่เหม็นตอนที่เรานำ นำไปเอาไป ทำเป็นน้ำเขียวในกะละมังนะ ถ้าสมมุติว่า ที่เราทำ ทำในในกะละมังเลยนะครับมันจะจะมีกลิ่นแรงนะครับกลิ่น กลิ่นอาหารกลิ่นอะไรที่มันเน่าอยู่ข้างล่างเนี่ยตะกอนมันมันจะเหม็นมากนะครับเวลาเราทำถ้าเราไม่ไม่หมักก่อนนะ แต่ถ้าหมักก็คือจะเหม็นเฉพาะในใน ในถังนะแต่อย่างนี้คือไม่มีกลิ่นเลยนะครับ เนี่ยที่ผมทำเนี่ยเขียวๆทั้งนั้น นี่ดู นี่ให้ดูครับ นี่อย่าง อย่างนี้ก็นี่ก็คือแค่ สองวัน นี่หนึ่งวัน หนึ่งวันก็เขียวละนี่ก็คือเราเอาแค่ หัวเชื้อใส่นะ ยังไม่ได้เติมไอ้น้ำหมักเลยด้วยซ้ำ เดี๋ยวจะจะบอกเทคนิคอีกทีนะครับว่าทำยังไง โอเค เดี๋ยวผมบอกเทคนิคนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคนะครับว่า ทำยังไงนะ ก็หลังจากที่เราใช้น้ำเขียวไปหมดกะละมังนะครับเราก็ล้างทำความสะอาดเติมน้ำเปล่า เติมน้ำเปล่าเสร็จแล้วก็ เราก็เอาหัวเชื้อมาเทลงเหมือนเดิมนะหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับ พอเราเทลงปุ๊บเนี่ยเราก็ปล่อยไว้ หนึ่ง หนึ่งคืนนะครับสมมุติว่าเราทำตอนเช้าใช่ไหม เราก็เติมเติมน้ำเขียวไว้ปุ๊บ มันก็จะเขียวหัวเชื้อน้ำเขียวนะมันก็จะเขียวนะครับ ประมาณเดี๋ยว พอ ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับตอนเช้ามาแล้วก็ค่อยมาตักน้ำน้ำหมักนะครับที่เราหมักไว้เนาะ มา เทลงนะครับเพราะว่า ทำไมถามว่าทำไมเราถึงยังไม่ไม่เอาน้ำหมักมาเทเลยนะเราจะปล่อยให้น้ำเขียวเนี่ยมัน มัน เขียวทั่ว หมดเลยนะให้มันเขียวไอในน้ำอ่ะเดี๋ยวมันจะ เขียวไปนะครับถ้าเรา ถ้าเราเอาหัวเชื้อไอ้น้ำน้ำหมักมามาเทลงเลยเนี่ย มันจะเป็นขุ่นๆเนาะจะขุ่น แล้วมันจะเขียวช้านิดนึงนะครับแต่ถามว่ามันเอาไปใช้ได้เลยไหมมัน เอาจริงๆอ่ะเท่าที่ผมเคยทำอ่ะมัน สมมติเราทำปุ๊บเนี่ย เท เติมน้ำเต็มกระมังเนี่ยเราก็ปล่อยหัวเชื้อลงไปเนี่ยเราเอาน้ำหมักมาเทละลายลงไปเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยตอนเย็นสามารถนำไปเลี้ยงไรแดงได้เลยเพียงแต่มันไม่เขียวแค่นั้นนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ต้องจำเป็นต้องเขียวก็ได้นะที่เอาไปเลี้ยงไรแดงเอาจริงๆเท่าที่ผมทดลองทำอ่ะมัน แต่ว่าแต่ถ้าเขียวก็ดีกว่า แค่นั้นแหละ เขียวก็จะดีกว่า แต่ว่าถ้าไม่เขียวไม่เขียวก็ไม่เป็นไรนะสามารถนำไปเลี้ยงได้เหมือนกัน อ่าที่ผมทำนะ แต่ถ้าเราอยากให้มันเขียวมันก็ใช้เวลาประมาณสัก สองวันนี่คือ เร่งให้มันเขียวเร็วมากๆเลยนะ ก็เขียวประมาณนี้แหละเนี่ยนี่ก็คือผม ผมทิ้งไว้คืนหนึ่งเนี่ย ตอนเช้ามาก็เนี่ย เขียวแล้วเนี่ยเห็นไหม ซึ่ง เราก็เติมหัวเชื้อน้ำเขียวไปก็ ประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เติมเยอะ เราก็ปล่อยให้มันเขียวซะก่อน เพราะว่าพอมันมีหัวเชื้อน้ำเขียวครับแป๊บเดียวมันก็เขียวแล้วน้ำอ่ะ จริงๆ แล้วก็เราก็ค่อย ผ่านมาหนึ่งคืนนะ เติมไว้ตอนตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้ผ่านหนึ่งคืนมาตื่นเช้ามาเราก็ไปตัก น้ำ น้ำหมักเรานะครับมามาเทลงนะแล้วก็คนนิดนึง แค่นั้นแหละครับ แล้วก็ ตอนเย็นก็สามารถตักไปใช้ได้เลยนะเอาจริง <laughs> แต่ก็จะไม่เขียวมันจะไม่เขียวแบบเขียวมากแต่จะเป็นเขียวออกขุ่นๆนิดนึงซึ่งมันก็ใช้ได้แหละ เท่าเท่าที่ผมทำนะมันก็ใช้ได้แหละ นะ ก็ประมาณนี้ครับ สบายแล้วก็ประหยัดเวลาด้วย พอพอเรา คนเสร็จอะไรเงี้ย เราก็ ไอ้ที่เราทำไว้ก่อนหน้าเราก็ไปใช้ตรงนั้นไอ้ตรงนี้เราก็ปล่อยทิ้งไว้ ซึ่งที่ผมทำมันเป็นระบบใช่ไหมเป็นระบบหมุนเวียนอะมัน มันใช้อันนี้เราก็เติมไว้เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันเพราะว่าเราทำไว้หมุนเวียนกันอยู่แล้วพอมันหมดเราก็ทำไว้มันหมดเราก็ทำไว้แค่นั้นเอง ซึ่ง ที่ผม ทำอยู่มันก็ สบายครับ สะดวกสบายใช้แล้ว มันมีคนมาคอมเมนต์อยู่ว่า เห็นแล้วแบบ เหนื่อยแทนว่าจะทำเยอะอะไรเงี้ยจริงๆไม่เยอะเลยนะครับผมทำวันหนึ่งอะคือแบบตักปุ๊บเทน้ำตักไรเสร็จเทน้ำทิ้งปุ๊บแล้วก็ เติมน้ำใหม่ปล่อยหัวเชื้อไรแล้วก็ดูดเอาน้ำเขียวนี่ไป ไป เลี้ยงนะครับแล้วก็อันพอน้ำเขียวเราหมดเราก็ ทำความสะอาดแล้วก็เติมน้ำ แล้วก็ทำนี้ทิ้งไว้หนึ่งคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตัก ตักไอ้ น้ำหมักมาเทลง นะครับ ซึ่งถ้าเราทำเป็นวนลูปอ่ะมันจะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสี่ วันนะครับที่ผม ผมทำอ่ะ แต่จริงๆแล้วมันสามารถใช้ได้เลย วันหนึ่งวันสองวันก็ใช้ได้เลยครับ ไม่ไม่มีผลอะไรกับเขียวหรือไม่เขียวแต่ว่าถ้าเขียวก็ดีกว่านิดนึงแค่นั้นแหละ ก็สวยดีแหละน้ำเขียว <laughs> แต่ถ้ามันไม่เขียวก็จะเป็นขุ่นๆนิดนึง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผม นี่เดี๋ยวผมพา ดูเครื่องทุ่นแรงผมนะครับ ในการทำน้ำเขียวนะดีมากนี่ส่วนนี้ก็จะเป็นอ่า เครื่องทุ่นแรงนะครับ ในการทำน้ำเขียวของผมนะ จะเป็นอ่า ปั๊มนะ ผมซื้อมาพันหกนะตัวเนี้ยปั๊มตัวเนี้ยจะเป็นแบบ อ่า เท่าไหร่ไม่รู้นะผมจำไม่ได้แต่ว่ามันจะสามารถที่จะ เป็นสายยางเล็กได้อะ เราก็มา ลดไซส์ลงนิดนึงมันจะมีตัวใหญ่มากกับตัว ราคาน่าจะประมาณพันพันพันหกพันเจ็ดครับที่ผมซื้อมานะ นี่เราก็จะตื่นเช้ามาเราก็มาดูดน้ำตรงนี้นะ ดูดน้ำตรงนี้ เราก็จะมาเลี้ยงไรแดงตรงนี้นะ เราให้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเรา ให้เยอะเดี๋ยวน้ำมันเสียนะ นี่อันนี้ก็จะรอเก็บแล้วเนี่ย แถบนี้นะครับนี่ครบสี่วันแล้ว ดู นี่ครับ เนี่ยดูสังเกตดูที่น้ำน้ำจะ ไม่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 เน่าเสียนะถ้าเรา ให้พอดีนะครับแล้วก็มันจะไม่ใช่แค่ลอยอยู่แต่ทางข้างหน้านะอยู่ข้างล่างนี่ก็ยังเต็มอยู่เลยนะครับเนี่ย นี่เห็นไหม เนี่ยครับก็ผมใช้อยู่ประมาณ วันละห้ากะละมังนะ ห้ากะละมังก็ได้ประมาณสัก เกือบโลแหละครับแต่ว่ามันเป็นไรที่มันสมบูรณ์นะไรมันตัวใหญ่แล้วมัน ปลามันกินอิ่มเร็วนะ ก็นี่ มันจะอยู่ตามขอบนี่นะนี่ อยู่ข้างล่างก็มีนะครับไม่ใช่แบบลอยอยู่ทางหน้านะนี่ประมาณนี้ นี่ครับตื่นเช้ามาผมก็ มันมีสายยางที่เราใช้ เป็นปั๊มเนาะแล้วก็เติมแป๊บเดียวดูดเติมดูดเติมก็ใช้ วันละห้ากะมังส่วนน้ำเขียวผมใช้วันละ วันละสี่กะมังนะเช้า เพราะมันต้องเติมเช้าเย็นใช่ไหมเติม เช้าสองกะละมังเย็นอีกสองกะละมังพอเติมเสร็จปุ๊บเราก็เติม ล้างทำความสะอาดเติมน้ำไว้แล้วก็หัวเชื้อทิ้งไว้ คืนหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยตักอันนี้มา มาใส่นะครับ เนี่ยอย่าง อย่างนี้ผมก็ เพิ่งตัก น้ำอันนี้ไปเมื่อเช้า นี่ก็เขียวแล้วเพราะว่าเรามีหัวเชื้อน้ำเขียวแป๊บเดียวก็เขียว นี่ยังไม่ได้ตักอันนี้เลยนะ ยังไม่ได้ตักไอ้น้ำหมักมาใส่เลยนะนี่ก็เขียวแหละ แต่ว่า มันก็ยังสารอาหารมันก็จะไม่เยอะใช่ไหมเพราะว่าเรายังไม่ได้ตัก อ่า น้ำหมักมาใส่นะ นี่ ไอ้ที่น้ำหมักที่พูดว่าน้ำหมักนี่ก็คือเป็นที่เราหมักส่วนผสมทุกอย่างไว้นะ นี่ครับอันนี้ก็ น่าจะสามวัน สี่วัน เนี่ยพวกเนี้ย นี่คือ ผมก็ใช้วนกันอย่างเงี้ยครับวนไปเรื่อยๆทำหมดแล้วก็ทำไว้ใหม่ใช้หมดแล้วก็ทำไว้ใหม่นี่วนลูปมาอย่างงี้ เนี่ยก็วนพอดีใช่ไหม ยิ่ง ประหยัดเวลาได้มากเลยครับ สบายเลย ไรก็บูมบูมทุกวันใช้ทุกวัน บูมทุกวัน เนี่ยถ้าทำเป็นระบบเนี่ยมันสบายครับ มันไม่ได้ทำเยอะถ้าทำแค่ห้ากระมังนี่ระบบเนาะทำเป็นระบบ ไม่ได้ทำเยอะเลย เติมแต่เติมต้องเติมทุกกระมังนะเช้าเย็นเช้าเย็นแต่ถ้าเรามีปั๊มเงี้ยมันก็ ย่นเวลาเวลาให้เราได้ทำแป๊บเดียวเองครับใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะการทำ ก็ไม่ต่างจากที่เราไปช้อนไรหรอกครับ แต่อาจจะได้น้อยกว่าช้อนแค่นั้นแหละ นะ ประมาณนี้ครับเดี๋ยว ไปสรุปให้ฟังอีกที นะ โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกทีเนาะเผื่อจะไม่เข้าใจที่ผมพูดไปนะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าใจหรือเปล่าเพราะผมก็ยังงงๆ <laughs> ที่พูดไปไม่รู้พูดรู้เรื่องหรือเปล่านะ เอ่อ อืมก็เอาอย่างนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนะครับว่ายังไง มัน แต่เทคนิคเนี้ย มันก็อาจจะใช้ได้ ใช้ได้เฉพาะคนที่ ที่ทดลองทำแบบผมนะแบบน้ำหมักนะส่วนคนที่ ใช้แบบ แบบน้ำ อ่าถ้าเอาส่วนผสมทำในกะละมังเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้หมักอย่างเงี้ยก็อาจจะ ลองไปปรับใช้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงเพราะผมก็ไม่เคยทำ ส่วนผมทำก็ตามเทคนิคที่ผมทำนะครับนี่ก็คือ มาบอกเทคนิคตามที่ผมทำนะ ก็หนึ่งนะครับก็พอใช้น้ำเขียว หมดปุ๊บเนี่ยเราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เติมน้ำเปล่าไว้แล้วก็เอาหัวเชื้อน้ำเขียว เทลงไปตามปกติเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ หนึ่งคืน ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะแล้วก็ พอผ่านหนึ่งคืนพรุ่งนี้เช้ามาแล้วก็เข้าไปตักเอาน้ำหมักมา มา มาเทลงนะครับเพราะว่าเราทิ้งไว้หนึ่งคืนมันจะไอ้น้ำเขียวที่เราทำหัวเชื้อไว้อะมันจะ มันจะเขียวเต็มกะละมังเลย เพียงหนึ่งคืนแค่นั้นเองนะครับ มันก็จะเขียวเร็วกว่าที่เราเอาตักน้ำหมักมาใส่เลย ถ้าเราตักน้ำหมักมาใส่เลยก็คือแบบ น้ำเขียวอ่ะมันยังไม่ได้ทำ มันยังไม่ได้แบบ เขียวเต็มกะละมังอ่ะมันยังไม่ได้แบบ อ่า ผสมกับน้ำเปล่าแบบเต็มกะละมังอ่ะเออไม่รู้จะพูดไง <laughs> ประมาณนั้น นะครับ เราก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วก็ค่อยตักมาใช้พอตักมา น้ำหมัก มาเทแล้วก็คนๆนิดนึงแล้วก็นั่นแหละครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้ถ้าเราทำเป็นระบบเราก็ทำเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยทิ้งไว้ แล้วก็ เราก็ไปใช้อันอันอันต่อไปอันที่เราทำทิ้งไว้นั่นแหละ ก็แค่นั้นแต่ว่ามันจะก็จะเขียวเร็วขึ้นแล้วก็ อันนี้เลยส่วนที่ผมบอกว่า หนึ่งวัน ทำหนึ่งวันน่ะก็คือ สามารถนำไปใช้ได้เลยก็คือได้จริงๆนะครับนี่ผมไม่ได้แบบโกหกนะ แต่ว่า มันจะไม่เขียวเยอะขนาดนี้แต่ว่ามันใช้ได้เลยนะไม่มันมันไม่เป็นไรแล้วก็ปกติเลยแต่ว่า แต่ว่าน้ำเขียวจะดีกว่านิดนึงแค่นั้นเองนิดเดียวนิดเดียว อ่า ถามว่าทำไมมันถึงใช้ได้นะเพราะว่า น้ำหมักที่เราหมักไปอ่ะมันไปทำปฏิกิริยากันแล้วนะครับ เราแค่เอามาแล้วก็ที่มาทำให้มันเขียวเนี่ยคือแบบมาทำละลายให้มันจากที่มันเข้มข้นมากๆอ่ะให้มันเป็น มันให้มันเจือจางลงนะครับกลิ่นแอมโมเนียมันหายอะไรเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆอ่ะ ที่ผมว่าผมบอกว่าหนึ่งวันอ่ะสามารถใช้ได้เลยก็คือ อันนั้นมันผ่านการหมักแล้วใช่ไหมเราเติมน้ำน้ำเขียวหัวเชื้ออะไรเงี้ยแล้วเราเอาน้ำตรงนั้นน่ะ น้ำหมักอะครับคือ มาเทลงในกระมังที่เราเตรียมไว้เนี่ยแล้วเราคนๆเนี่ยเราสามารถนำเอาไปใช้เลี้ยงได้เลยนะเอาจริงที่ผมเคยทำมาแล้ว ก็ได้เลย เพราะว่ามันเขียวไม่ทันอะไรเงี้ยเออคือแบบไม่ทันแล้วจริงๆแล้ววันนั้นอ่ะก็เลย เอาเอางี้เลยว่ามันไม่มีแล้ว ก็ก็ต้องให้อ่ะ ก็ดูดไปใช้ไปเติมให้มันมันก็กินแล้วมันก็บูมปกติของมัน <laughs> แต่ว่า แต่ว่าเออโอเคแต่แต่ตะเขียวก็ดีกว่าแค่นั้นเองดีกว่านิดนึง ส่วนไอ้ที่มันไม่เขียวมันก็จะ ยังไงมันก็จะ เหมือนจะเป็นอาหารอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่ามันจะไม่ ผมก็บอกไม่ถูกแต่ว่าน้ำเขียวก็จะดีกว่านิดนึงเองไม่ไม่ไม่ได้ต่างกันมากครับ เดี๋ยวเท่าที่ผมทดลองดู นะ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ค่อย ค่อยถามในคอมเมนต์แล้วกันผมก็กลัวไม่เข้าใจกันผมก็พูดผมก็ไม่เข้าใจผมเหมือนกันงงๆกันเนี่ย นะค่อยถามในคอมเมนต์แล้วก็ ถ้ารู้จัก Facebook ผมก็ค่อยไปถามใน Facebook ก็ได้นะผมก็ ใน Facebook ผมก็ OPLE Betta Farm นั่นแหละก็ลงปลาลง ทุกวันนั่นแหละครับ นะ เดี๋ยวค่อย มีอะไรใหม่ๆแล้วก็ค่อยมา อัปเดตให้ฟังอีกทีนะซึ่งก็จะมีเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะจะมา อ่าบอกเทคนิคในการ เติมน้ำเขียวนะว่าเติมยังไงไม่ให้น้ำมันเสียไวแล้วก็ ไรก็จะไม่ค่อยตายนะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ